คลิปนี้นะครับเราจะมาสร้างสะพานกันให้เสร็จนะครับ ก่อนที่ เกมเนี่ยจะมีการอัปเดตนะครับ 1.0.7 ผมต้องให้อีกคนนะครับออกก่อน
Turn right.
ใครอยากเล่นงานแผนที่แบบนี้นะครับ ที่มันเป็น ป่าไม้เนี่ย เราจะต้องหาขนของนะครับที่ชื่อ Wood นะ WOOD นะครับ หรือว่า Lumber นะครับ LUM นะครับ BER นะ ถ้าเราออกจากป่าไม้อะเราก็เจอถนนใหญ่นะครับ มันก็ขับได้แค่ ไม่กี่กิโลนะครับ อีกคนยังไม่ตามมานะครับ ถ้าเรา พ้นจากสะพานไปแล้วก็ เราจะเจอเป็นถนนใหญ่นะครับ แบบมันก็สิ้นสุดแค่นี้นะครับ
Turn right.
เหลืออีก50กว่าโลนะครับ เราจะถึงสะพาน งานที่2นะ เพราะว่างานแรกเนี่ยผมขับไปตอนอัปเดต 1.0.5 แล้วนะครับ งานแรกจะเป็นขนทรายนะ งานที่2จะเป็นขนไม้นะครับ เงินค่าจ้างก็แตกต่างกันไปนะ เนี่ยครับ ตอนนี้เราถึง จุดหมายของงานที่2นะครับ เดี๋ยวนะผมไปกดโดน มุมกล้องนะครับ อ๋อ โอ้โห โชค ดีนะที่เขา
Continue straight.
พ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเขา คาอยู่ตรงขอบอ่ะ ก็คือ จบเลยนะครับ เราอาจจะต้อง ออกจากห้องแล้วก็ เริ่มงานใหม่นะครับ
Turn left.
โอ้ดูครับ เมื่อกี้ก็ลอยมาแล้ว
Turn right. Continue straight.
Turn left.
สองคันหน้านะครับ น่าจะกำลังเบียดกันอยู่นะ เฮ้ย มีรถวิ่งสวนด้วยนะ เห็นไหมฮะ รถเก๋งสีแดงนะครับเมื่อกี้ พอผมได้เลนกลางพอดี งานสุดท้ายนะครับ ขนส่งปูนซีเมนต์นะครับ
Turn left. Continue straight.
ผมปิดเสียง GPS แล้วนะ แต่ว่าเสียง GPS ไม่หายนะครับ หวังว่ารถ NPC นะครับ รถบอทจะไม่เลี้ยวมาชนผมนะ โอ้โห ใจไงเลยเนี่ย ถ้าเราแซงตรงนี้มีโอกาสที่จะชนกับขอบได้นะ ดีไม่ไปเบียดกระจกข้างเขานะครับ โอ้โห วิ่งแบบความเร็วอันนี้เลยนะฮะ ความเร็วคงที่เลยนะ แต่ละคันนะครับ เอามอเตอร์ไซค์มาขับ เลนขวาสุดอีกนี่คือแซงไม่ได้เลยนะ โอเคครับ เรามาจบงานสุดท้ายกันนะครับ พอเราทำครบ4แล้วนะครับ เราก็มาสามารถทำได้แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็หาเวลาว่างๆเนาะมาทำนะครับ ใครที่ทำไม่ได้เนี่ย ให้อัปเดตเกมก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเราอัปเดตเกมเนี่ย ก็จะเจอแพทนะครับ ราคาของรถเนี่ยที่แพงเนาะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า